เอ่อตอนนี้เนี่ยทางเพื่อไทยเขาฟาดเป็นประเด็นประเด็นเลย
เรื่องหนองวัวซอ
ไม่เรื่องศูนย์การบิน
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นความภูมิใจของนายกนะ
อื้อฮือท่านเพิ่งแถลงไปค่ะ
กับรัฐบาลเพื่อไทยนะ
Aviation Hub
ที่ถูกสบประมาทว่าไม่มีรายละเอียดนะ
ค่ะ
อาอีกอะไรนะ Ignite Thailand
อา
กลัวอ่านผิด
Ignite Thailand ค่ะ
Ignite Thailand
ค่ะ
หนึ่งในแปด ที่ประกาศวิสัยทัศน์ไปที่จะเป็นศูนย์กลางก็คือ
ฮับการบินค่ะ
ศูนย์กลางการบินและการขนส่งของโลกของภูมิภาคไอ้กราฟิกขึ้นมาจำไม่ได้
ค่ะ
อาสุวรรณภูมิน้องใบ
อา
ภายในหนึ่งปี อ่ะปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี่ปีก่อนมันเคยอยู่อันดับสิบสามของโลก
ภายในหนึ่งปี ตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปด หรือ ห้าสิบแปด
หกสิบแปด
แต่จะขยับขึ้นมา หนึ่งใน ห้าสิบ ให้ได้ภายใน หนึ่งปี
ภายในหนึ่งปีจะต้องสุวรรณภูมิต้องกลับมาอยู่ในอันดับหนึ่งในห้าสิบ
ค่ะ
Top ห้าสิบ
ค่ะ
แล้วภายในห้าปี
จะต้องขยับขึ้นมาอยู่ หนึ่งใน ยี่สิบ สนามบินที่ดีที่สุดของโลก
นี่
ค่ะ
ฟังชัดไหม และภายในหกเดือน จะต้องไม่มีภาพของการที่มีคนมารอต่อคิวทำขั้นตอนตรวจลงตา
อันเนี้ย หก เดือนท่านบอกเห็นแน่ๆ
อ่า
ค่ะ
มีหน้าคนเศรษฐาชอบย่องไปสุวรรณภูมินะ
โดยไม่บอกล่วงหน้า
ใช่ไหมไปดูรอบเช้ารอบเย็นแล้วก็มาปฏิบัติการวันก่อนท่านตม
ค่ะ
ผู้การตมสองยังบอกเลยนะว่าจับกันเป็นวินาที
อืม
เออ
พอท่านนายกลองเดินเองเลยแต่ละจุดแล้วท่านก็บอกว่าใช้เวลามากไป
สุวรรณภูมิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นฮับนี่ยังไม่ต้องพูดถึงการเปิดใช้ แซด สอง ตอนนี้มี แซด หนึ่ง ใช่ไหม แซด หนึ่ง จะมีระบบระบบต่างๆเออพูดก็พูดให้เมื่อวาน สนามบินกระบี่ไฟดับ เอาข่าวมา เออ สนามบินกระบี่ไฟดับ อาสุวรรณภูมิเห็นไหม
นี่ขอดูหน่อยนะคะ
นอกจากนั้นอา จำนวนผู้โดยสารสุวรรณภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาแบบมโหฬารมหาศาลเลยตะกี้กลับมาสิ
นี่ค่ะ ขอขยับขึ้นมาหน่อยค่ะ
นี่ นี่
นี่รองรับผู้โดยสาร
เออ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปีภายในปี
ภายในปี
สองห้าเจ็ดสาม ค่ะ
อีกหกปี
อีก หก ปีจะต้องรับรองผู้โดยสารได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี
ส่วนดอนเมืองจะจะทำเป็นสนามบิน point to point
อืม
น้องไบรท์เพิ่มจำนวนผู้โดยสารขอเฉพาะดอนเมืองสิ วันก่อนที่ทำเอาไว้อะ อย่าไปเอาของพี่เอาของที่เองทำไว้ พี่เอาของรัฐบาลมา
<chuckles>
มันอ่านยากเป็นรายละเอียดไปนิดนึง อ่า ดอนเมือง จะเพิ่มปริมาณการรองรับผู้โดยสาร
ห้าสิบ ล้านคนต่อปี เป็นเฟสสาม
ห้าสิบล้านคนต่อปีทุกวันนี้ประมาณสามสิบไหม
ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วทางสนามบินหลักในภูมิภาค สนามบินภูเก็ตแห่งที่สองก็คือสนามบินอันดามัน
อา
จะอยู่ที่พังงา
ค่ะ
และจะขยายสะพานสารสินเพื่อใจข้าม จากเกาะภูเก็ตมาที่พังงาได้สะดวกสบายขึ้น นอกเหนือจากนั้นก็พัฒนาสนามบินภูเก็ต มีสนามบินเขาเรียกอะไรสนามบินน้ำอ่ะ
อื
สนามบินที่เครื่องบินเป็น
เครื่องเครื่องบินเล็กค่ะ
นึกออกใช่ไหม อ่า ทางเหนือ
ทางเหนือสนามบินเชียงใหม่แห่งที่สองหรือสนามบินล้านนาค่ะรองรับผู้โดยสาร
อืม
ยี่สิบ ล้านคนต่อปี
เออนอกจากนั้นเราจะต้องเป็นศูนย์หลายอย่างเลย ศูนย์นี่คือ ศูนย์กลางอ่ะไม่ใช่เป็นศูนย์แบบศูนย์หายนะศูนย์กลางศูนย์กลางการซ่อมบำรุง
ค่ะ อืม
ศูนย์กลางของสายการบินบางสายอย่างเช่นสายเวียดเจ็ตจะไปใช้เชียงใหม่มั้ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่จะทำสนามบินแห่งที่สอง ศูนย์กลาง แม้กระทั่งให้มาแวะเปลี่ยนเครื่อง เราก็ต้องทำ
ค่ะ
อาคุณเศรษฐา present ละเอียดไปไหม อันนี้พูดถามไปถึงคุณศิริกัญญา อ่ายังไงนะ ถึงไหน พยายามจะใช้ความจำ ศูนย์กลางของแวะพัก สองสามชั่วโมงก็มีประโยชน์แล้วถ้ายิ่งเจ็ดแปดชั่วโมงนะ
ก็ยิ่งมีประโยชน์
ได้ออกไปเดินดูโน่นดูนี่
แล้วเขาก็จะเห็นสิ่งที่สวยงามของประเทศไทย ท่านนายกบอก
ศูนย์กลางการขนส่งสินค้า
ค่ะ โลจิสติก
แล้วก็เป็นศูนย์กลางกระทั่งครัว catering
ค่ะ ค่ะ catering
อ่ะนี่ยกเป็นตัวอย่าง อ่าผู้ที่เกี่ยวการบินไทย ต้องพูดตรงๆแล้ว การบินไทย อ่าที่ผ่านมาเนี่ยไปล็อกกับพวกเอเย่นขายตั๋วนะ
อ่า ท่านจะให้ขายตั๋วออนไลน์
ต้องมาเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้ใช่ไหม
ขายตรง
คือมันเป็นรูปแบบธุรกิจเดิมอะ
ค่ะ
ที่การบินไทยท่านนายกบอกมันยังยึดติดอยู่
ก็คือจะต้องมีตัวเอเจนซี่และเอเจนซี่เนี่ยเหมือนกับเอาตั๋วมาไว้ในมือเยอะๆ
กักตั๋ว
อ่า กักตั๋วไว้ ตอนนี้ท่านนายกท่านจะให้ปรับใหม่เป็นขายตั๋วเป็นระบบออนไลน์อะค่ะ ของการบินไทยเอง
อืม นี่ยกเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
นี่คืออะไรนะ ฮับการบิน
Aviation Hub
เอวีเอะไรนะ
<laughs> Aviation Hub
อ่าคุณพิธาวันก่อนอยู่ที่อุดรให้ความเห็นนะ
ค่ะ
อ่ากรณีนี้ก็ไม่ติดหรอกเพียงแต่ว่า อ่ามันจะใช้คำว่าอย่างไรมีเสียงไหม เหมือนกับว่า จะเป็นการเอื้อกลุ่มทุนหรือเปล่า
ค่ะ
มากกว่าที่จะมาถึงประชาชนนะคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่ฟังดูดีกว่านะ
แน่นอนว่าการโดยภาพรวมเอาเอาเป็นว่าเท่าเท่าที่ฟังข่าวก็คิดว่าการให้เราเป็นศูนย์รวมหรือว่าเป็นฮับอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าเราต้องคิดว่าไอ้ฮับอันนั้นมันฮับเพื่อใครนะถ้าฮับให้แค่นายทุนหรือหรือคนต่างชาติอย่างเดียวหรือมีมีคนมาลงทุนมากมายแต่ว่ามันไม่เคยไหลลงมาสู่แรงงานไทยหรือกับคนในพื้นที่คนคนพื้นที่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินอะไรกับเขาหรอกถ้ายังมีปัญหาหนี้สินอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วความที่จะเป็นเป็นฮับที่มันยั่งยืนได้มันก็คือต้องเป็นเป็นพื้นที่ที่สาธารณูปโภคครบเรื่องของประชาชนได้รับการลงทุนมีมีงานทำอะไรทั้งหลายเนี่ยมันถึงจะเป็นฮับที่น่าสนใจมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเนาะไม่ใช่ว่าคือสร้างสนามบินหรือหรือสร้างทางแล้วความเจริญเรามามันต้องสร้างความเจริญก่อนแล้วทางถึงจะมาหาเรา คนละคนละวิธีคิดกัน
นี่ท่านนายกประเมินว่าจะให้สุวรรณภูมิเนี่ยติด top ยี่สิบภายในห้าปี แล้วก็ติด ประมาณนี้ครับ แล้วก็ภายในปีหนึ่งปีเนี่ยก็คือจะกลับมา มาเหมือนเดิมเหมือนปี
ก็ก็ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะทำได้แต่ว่าเท่าที่เคยประชุมกับนายกสมาคม สายการบินทั้งหลายนะครับจำได้ว่าเป็นคุณทศพลทศพลเป็นประธานอยู่นะตอนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสูญเสียเส้นทางการบินเยอะพอสมควรไปให้กับสิงคโปร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการมันอยู่ที่การทูตเชิงรุกที่จะทำให้ เรื่องของ ไอ โอ ที เอ เนี่ยมันได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าเข้าใจว่าทุกการเจรจาเนี่ยสิงคโปร์สู้ขาดใจแต่ว่าทางของไทยนี่ก็อาจจะไม่ได้ดูแลตรงนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามีสนามบินเยอะๆแล้วจะกลายเป็นฮับด้วยโดยปริมาณก็คงต้องลงรายละเอียด ครับ
เรื่องของฝ่ายค้านเองตอนนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นี่ค่ะพอคุณพิธาวิจารณ์การประกาศศักยภาพของประเทศว่าจะเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคของนายกเนี่ยค่ะคุณพิธาก็พูดอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปคือมองในมุมว่าต้องคิดว่าทำเพื่อใครนายทุนมาลงทุนแต่ไม่เคยไหลลงมาสู่แรงงานไทยใช่หรือไม่ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคุณบรูคดนุพรปุณกันโฆษก
โฆษกพรรคเพื่อไทย
พูดโต้คุณพิธาบอกเป็นคำวิจารณ์แบบผิวเผินมุมมองไม่ลึกพอที่จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของวิสัยทัศน์ไม่ได้มองมิติภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกัน
อืม
และจริงๆคุณบรูคเนี่ยพูดไปถึงอีกประเด็นหนึ่งของคุณพิธาด้วยก็คือเรื่องการให้สิทธิประชาชนเช่าที่ราชพัสดุอะค่ะสามปีเสร็จแล้วจะเรียกคืนประชาชนไม่มั่นคงในชีวิตเนี่ยอันนี้คุณบรูคก็บอกว่านี่ก็คือการฉาบฉวยหาโอกาสทางการเมืองเหมือนกัน
อืม อืม
ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้
เออ
ขอตำหนิคุณพิธา
ว่า
หากต้องการทำการเมืองใหม่อย่างสร้างสรรค์อย่างที่พรรคก้าวไกลอยากจะเป็นเนี่ยควรจะต้องเริ่มที่การให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนกับประชาชนเสียก่อน
โอ้โหมีความดุเดือด นี่ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยคุณบรูค ประมาณว่า ไม่มี จะพูดได้ไหม ในทำนองว่าการจะวิจารณ์คนอื่นคล้ายๆกับที่คุณเผ่าภูมิบอกอะ
ก็คือต้องวิจารณ์วิสัยทัศน์ของคนอื่นอย่างมีวิสัยทัศน์
คล้ายๆอย่างนั้นไหมถ้าอ่านเนื้อหา
ใช่เพราะว่าคุณบุ๊กบอกว่าเนี่ยเป็นคำวิจารณ์แบบผิวเผิน
ยังไงนะ เออ
ไอ้เรื่องฮับการบินเนี่ยค่ะเป็นคำวิจารณ์แบบผิวเผินด้วยมุมมองที่ไม่ลึกพอที่จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของวิสัยทัศน์
อืม
ไม่ได้มองมิติภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกัน
อ้าวท่านผู้ชม เอ่อ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนตอนนี้ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาเป็นคู่ขั้วแบบชนิดที่เรียกว่า ประเด็นต่อประเด็น
ค่ะ
นโยบายต่อนโยบายเลย ยังไม่นับหนองวัวซอที่เราพูดไปในเรื่องเล่าเช้านี้นะ
ค่ะ
ตะกี้ไปไหนแล้ว
อยู่นี่ค่ะ
เอ่อคุณสิริกัญญาละเอียดไปหรือเปล่า คุณเศรษฐาได้พูดถึงขนาดดอนเมืองนะ
อืม
จะต้องเพิ่มที่จอดรถอีกกี่ห้าวสี่ห้าเท่านะ ระหว่างก่อสร้างนะมีเสียงหรือเปล่าอ่ะ ระหว่างก่อสร้างนะ อ่าขอบคุณที่เสียสละ บรรดาพนักงานที่ทำงานอยู่ให้ไปจอดที่อื่น เออ
ค่ะ
นี่ละเอียดไหม
ละเอียด
ผมคาดว่าคงได้แรงบันดาลใจจากคำสบประมาทนะ ละเอียดขนาดนี้เลยอ่ะ พนักงานทั้งหลายเนี่ย นี่ไม่ได้อยู่ในมือเอาจากความจำอ่าขอบคุณมากเลยที่คุณเสียสละไปจอดรถที่อื่นคือไปหารถจอดที่ไกลออกไปเนี่ย
ค่ะ นี่ใช่ไหมคะนี่ใช่ไหม
อ่าเนี่ยเนี่ย
เนี่ยยกระดับการบริการสนามบินดอนเมืองเพิ่มที่จอดรถมากขึ้นเป็น
ห้าเท่า
ห้า เท่าก็คือ เจ็ดพันหกร้อย คันภายในปี สองห้าเจ็ดสอง
และท่านนายกเศรษฐาพูดบนเวที Ignite Thailand เรื่องฮับการบินในวันนั้นด้วยว่าขอบคุณพนักงานผมจำไม่ได้บริษัทไหนยังไงบ้างที่เกี่ยวข้องกับการบินท่านเสียสละเอารถไปจอดที่อื่น เพื่อให้ประชาชนที่ไปใช้บริการเข้ามาจอดรถ
ค่ะ
ในระหว่างที่จะสร้าง นี่ละเอียดไปไหม
<chuckles>
มีความละเอียดเยอะนะนี่ขนาดสรุปนะ อ่ะว่ากันต่อแต่ประเด็นก็คือก่อนจะไปถึงจุดนั้นที่พี่บอกเมื่อวานนี้เกิดปัญหา
ค่ะ
สนามบินกระบี่น้องบีน้องไบร์ทไฟดับ
ไฟดับ ไฟดับค่ะ
อาทัมตีสุริยะสั่งกรมท่าอากาศยานเร่งแก้ไขเมื่อวานเนี่ย
กรณีที่มีระบบไฟฟ้าสนามบินกระบี่ขัดข้องวันที่ สอง มีนาตอนประมาณ สองทุ่มครึ่งค่ะ
วันเสาร์สองทุ่มครึ่ง
อ่า ไฟฟ้าลัดวงจรในบ่อแมนโฮลบริเวณหลุมจอดเครื่องบินที่ สาม ก็เลยทำให้อากาศยานขึ้นลงไม่ได้ตามปกตินะคะ
ซึ่งตอนนั้นอากาศยานคือเครื่องบินที่ไม่สามารถขึ้นลงได้มีผลกระทบเนี่ยดูเหมือนจะมีสามสายการบินใช่ไหม
ไทยเวียดเจ็ตค่ะ ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน บางกอกแอร์เวย์ส หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ฟลายดูไบอีก
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ
อืม
ท่านรัฐมนตรีสุริยะต้องสั่งการให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ ท่าอากาศยานกระบี่ได้ดำเนินการแก้ไข ระบบเครื่องช่วยทัศนวิสัยระบบนำร่อง และให้กลับมาใช้งานได้แล้ว
ก็ส่งผลให้เครื่องบินที่ขึ้นลงเวลากลางวันเนี่ยใช้งานได้ตามปกติค่ะ
นั่นก็แปลว่ากลางคืนได้หรือยัง
นั่นน่ะสิเพราะว่า
จนถึงตอนนี้เมื่อคืนนี้ได้ไหม
ค่ะ
เพราะแก้ตอนกลางวันได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณสุริยะสั่งการว่ายังไง
ให้นำดวงโคมไฟฟ้าสนามบินแบบที่เคลื่อนย้ายได้อะค่ะ ให้เอาไปที่ท่าอากาศยานกระบี่วันนี้ เพื่อใช้เป็นระบบสำรอง ถ้ามีการแก้ไขซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสนามบิน ต้องเอาไอ้ตัวนี้ไปเป็นสำรอง เร่งรัดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ
ผมเพิ่งรู้นะ ไอ้ไฟสนามบินดวงไฟมีปัญหาขึ้นลงไม่ได้เอาไฟสำรองไปได้นะ
อืม
อ๋อดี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 
ต้องเอาไว้เลย ไฟสำรอง
อ่า นอกจากนี้ท่าอากาศยานกระบี่
ต้องแก้ไข ต้องเร่งแก้ไขระบบไฟฟ้าสนามบินส่วนทางวิ่ง ทางขับให้กลับมาใช้งานให้ทันก่อนเย็นวันนี้
เมื่อวานนี้
คือ คือหมายถึงเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่น่าจะอย่างนั้นนะ
เพื่อไม่ให้กระทบกับเที่ยวบินกลางคืน แล้วก็รายงานการแก้ไขให้ทราบเป็นระยะด้วย
อ้าว กำชับเลยเรื่องสะดวกด้วยปลอดภัยด้วย เนี่ยคุณสุริยะงานแกหนักนะ
พระรามสองด้วย
เออ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะ คือก็จะไปคิดใช่ไหมถ้าเป็นคุณสุริยะนะ
อืม
จู่ๆไอ้รถไฟฟ้าสายแก้ควยอ่ะ ไอ้สายนมเย็น
ค่ะสีชมพู
รางไฟฟ้ารางจ่ายไฟหลุด
อ๋อ ใช่ หลุดออกมาทั้งอัน
มันเกิดขึ้นง่ายไหมเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามในโลกเองนะ เอ่อจู่ๆสายแก้ควยอ่ะ
อา นึกออกจำได้ค่ะ
ล้อหลุด
อา ค่ะ
ผมถึงเคยบอกว่าทำบุญเถอะ แล้วยังมีอะไรอีกน้องไป พระรามสองจู่ๆก็ผุดขึ้นมาใช่ไหม อะไรอีกอะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็ถูกกดดันมาตลอดใช่ไหม
เออ ค่ะ
ล่าสุด เนี่ย เอาอย่างอะไรอีกนะ อาทิตย์ที่แล้วไหม ที่รถไฟฟ้าที่วิ่งระหว่างสถานีเขาเรียกอาคารผู้โดยสารที่สุวรรณภูมิไฟดับ
อ๋อ อา ใช่
รถค้างเติ่งอยู่ในอุโมงค์
เราต้องขนผู้โดยสารออกมาจากอุโมงค์
เออใช่ ก็ต้องไปแก้กันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งก็น่าจะครั้งแรกที่เกิดเหตุนี้เหมือนกันเปล่าคะ?
ไม่รู้
<chuckles>
อ่ะ
ค่ะ
ว่าต่อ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  อ่า ไหน หมอชิดด้วย
อา มี มาเรื่องหมอชิต
ฮะ อ่าพระรามสองยังไม่เสร็จอย่าไปคิดสร้างอย่างอื่น แหม เอ่อ อะไรอีก เอ่อ หมอชิดเมื่อสองวันเขาเปิดไอ้เนี่ยเขาห้ามรถนอกเข้าอ่ะ
อืม
คือไม่มีเวลาข่าวสารมันเยอะจริงๆนะเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม พื้นที่นี้ไม่ค่อยมี เอ่อน้องไบร์ทขำอร่อยจัดคืออะไร
<chuckles>
เนี่ย
อ๋อ คุณผู้ชมทักมาด้วย มีเรื่องสายรถเมล์ด้วยไงคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเลขรถเมล์อะ
เออ
<chuckles>
เนี่ยมันเยอะนะ
เออ เปลี่ยนเลขรถเมล์ด้วย
ประมวลกันสิ
โอ้ คุณผู้ชมความจำดี
เออนี่เห็นไหมประชาชนเนี่ยสื่อเนี่ยมันต้องปรับตัวเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ผู้รับสารเนี่ยเขามีข้อมูล
อืม
เนี่ยบางที เรายังลืมไปเลย
ค่ะ
ไอ้เปลี่ยนสายรถเมล์
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นโครงการปฏิรูปรถเมล์มาตั้งแต่ให้ความเป็นธรรมคือก่อนคุณสุริยะนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นประเด็นที่เยอะและแนวทางแก้ไขก็คือ ให้วงเล็บ
ให้วงเล็บเลขสายเดิมไว้
ให้วงเล็บสายเดิม ใช่ไหม
ค่ะ
มันจบอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ เออ แล้วเหมือนให้ไปศึกษาหรืออะไรว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ที่ไปพูดกันในที่ประชุม
เอ่อ
แล้วก็บอกว่าก็เกรงว่าถ้าเปลี่ยนกลับไปกลับมาเดี๋ยวคนจะยิ่งสับสน
ก็ไหนๆเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เออ
คุ้นๆประมาณนั้น
แล้วที่เขาแบ่งเป็นโซนไงจำได้ป่ะ
อา ใช่ เป็นโซนสี แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราขึ้นผิดอะ เดี๋ยวมันจะวนกลับมาที่เดิมไม่ออกนอกโซน <chuckles>
เพราะมันจะไม่หลงไง
ใช่
ระบบนี้ป้องกันการหลงอยู่แล้วเพราะมันจะวนอยู่ในนั้นน่ะ
<chuckles> อือ ค่ะ วนอยู่ในโซนนั้นน่ะ
เออแต่ไม่ได้ป้องกันการที่เราจะไปถึงจุดหมายให้ได้ เพราะบางทีมันจะวนอยู่แค่นั้นน่ะ
วนกลับมาที่เดิม
ที่เป็นโซนสีจำได้ไหม
จำได้ จำได้ค่ะ
อ่ะ นี่งานท่านเยอะจริงๆนะ